มูลละเพราะว่าไม่ได้เป็นคนดิวตรงนั้นดิฉันบอกโอเคงั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่เรียกทุกคนมาครบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรึกษาทางกองทัพก่อน ว่ายังไงนะคะก็เนี่ยแหละก็คืออย่างที่เล่าไป
แล้วแบบนี้จะคุยกันต่อได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
เป็นแบบนี้เนี่ยพูดแล้วปล่อยคลิปนี้จะคุยกันต่อได้ไหมครับ
ก็ <laughs> ไม่ทราบ
สันติเจรจายังใช้ได้
ท่านนายกคะจนถึงตอนนี้
กับเขาไหมคะแบบนี้
ก็ดิฉันจริงๆดิฉันก็ไม่ได้ จะไป เป็นคนที่จะไปท้าตีท้าต่ออยู่แล้วนะคะท่านแต่ว่า ก็ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีการคุยส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ
ท่านนายกครับวันนี้ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรถือว่าจบลงแล้วไหมครับ
<laughs> ดิฉัน ไม่ทราบนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วละกันเพราะว่าเรื่องก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจนะคะ
ท่านนายกคะในที่เราไม่ไว้ใจ คนที่แปลค่ะท่านนายกแปลเหมือนกับว่าท่านนายกพูดว่าอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งกับแม่ทัพภาคสองในเนื้อหาที่แปลนะคะมันเข้าใจได้แบบนี้ท่านนายกจะต้องมีการทำความเข้าใจกับแม่ทัพภาคสองหรือว่ากองทัพไหมคะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ
คนละฝั่งกัน
อันนี้ต้องเข้าใจเลยค่ะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆอ่ะ ทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพ คิดก่อนว่าคิดยังไงในวันต่อมา ถูกไหมคะทำไมดิฉันต้องรอกองทัพก็ไม่ต้องรอสิแต่เพราะว่ามันไม่ใช่ไงคะเพราะดิฉันบอกแล้วว่าคือประโยคแรกเนี่ยดิฉันเห็นคลิปแล้วเขาทำความเข้าใจว่า คือเขาเล่ากันมาเขาก็สุมกันมาเลยนะคะว่าโอ้โกรธมากโกรธมากที่เห็นคลิปนี้โกรธมากเอาตายละจะเพิ่มเรื่องไหมเนี่ยจะเกิดเรื่องไหมเนี่ยจะปัญหาจะมากขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดิฉันก็รีบทำความเข้าใจเขาก่อนว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแม่ทัพภาคสองก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะเขาพูดไปอะไรเงี้ยคือพยายาม play down ให้มันรู้สึกเอ้ยไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ประโยคต่อๆไปมันคือว่าเอ้ยแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขเอ้ยแล้วก็พยายามจะ convince เขาพยายามจะคุยให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้า you ยอมเรื่องนี้ I จะยอมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกลายเป็นว่า พอมันมีเรื่องของอาวุธทุกอย่างเนี่ยเราก็แค่ จำกัดเวลาอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นำของประเทศนะคะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ อายุ32ใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ